สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาการสอบวิชาเฉพาะทางการแพทย์แล้ว น้องๆม.6 ได้ทำการทดสอบและรู้คะแนนตัวเองกันหรือยังคะ เพื่อที่เราจะได้กลับไปอ่านในจุดที่เราบกพร่อง ในจุดที่เราเสียแต้ม เราจะได้ไปเติมเต็มในจุดเหล่านั้น เวลาใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว เราต้องรู้ตัวก่อนนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องเหยียบคันเร่ง เราจะเร่งหรือเราจะผ่อน เราจะลันลาได้แล้วนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะต้องทำยังไงนะคะ ในรอบ 3 สนามสอบวิชาเฉพาะทางการแพทย์ นับวันเวลาใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว เหลือเวลาอีกไม่กี่วันน้องๆต้องมีความพร้อมนะคะ เป็นเวลาที่พี่ๆก็จะต้องมาส่งสัญญาณว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างแล้วนะคะ ก็คือจัดหนักจัดเต็มแล้วล่ะค่ะ การเก็บตกในโค้งสุดท้าย เราต้องเร่งรีบเก็บเนื้อหาวิชาเฉพาะทางให้จบไวที่สุดนะคะ ส่วนใครที่จบแล้วเรียนเสร็จแล้วนะคะ นั่นก็คือเข้าสู่วิธีการกระบวนการทำโจทย์วัดผลประเมินผล เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราขาดจุดไหน เราพลาดตรงไหนเราจะได้มาเติมเต็มนะคะใครที่ยังไม่จบนะ ก็เร่งรีบหน่อยละกันค่ะ หรือว่าจะประมาณการคร่าวๆไปก่อน แล้วค่อยมาเก็บอีกรอบนึงให้มันแน่นอีกรอบนึงตอนที่เราทำโจทย์ เพราะว่าทำโจทย์แล้วตรวจคำตอบเราจะรู้ว่าเราผิดเรื่องไหน เราค่อยมาเก็บตรงนั้นเติมอีกทีก็ได้นะคะ เพราะเวลามันใกล้เข้ามาแล้วเรามาเริ่มทำโจทย์นะคะ อันดับแรกเลยใครที่เก็บเนื้อหาเรียบร้อยแล้วนะ เสร็จแล้วหรือว่าไปครึ่งค่อนทางแล้วนะคะ ก็สรุปคร่าวๆได้เลยค่ะ ว่าประมาณว่าจะจบแล้วจบแล้วก็ทำโจทย์เลย ทำโจทย์ช่วงแรกนะคะ ยังไม่ต้องจับเวลา เพราะว่ายังเป็นการประมาณทดสอบเนื้อหาทดสอบวิธีการวิเคราะห์โจทย์อยู่นะคะ ว่าเนื้อหายากไหมโจทย์มาแนวไหนประมาณนั้นเวลาก็เลยยังไม่ต้องใช้ทำโจทย์แล้วก็เสร็จแล้วก็ตรวจคำตอบแล้วก็รวมคะแนนด้วยนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมอ่านเฉลย อย่าลืมว่ามันต้องมีเฉลยละเอียดอยู่ด้วยนะคะ อ่านเฉลยละเอียดด้วย แล้วก็อ่านชีตอ่านหนังสือเรียนนะคะ ที่เราไปเรียนมาที่เราไปเอาชีตเพื่อนมาที่เราเรียนพิเศษมาก็อ่านประมาณนี้ก่อนนะคะ อ่านในหัวข้อที่เราผิดพลาด เราผิด 10 ข้อประมาณว่าข้อที่ 1 เรื่องอะไรก็ไปอ่านเรื่องนั้น ข้อที่ผิดข้อที่ 7 เป็นเรื่องอะไรเราก็ไปอ่านเรื่องนั้นข้อที่ 8 ผิดเรื่องอะไรก็ไปอ่าน เพราะฉะนั้นเราไปอ่านเป็นจุดๆเป็นเรื่องๆก็คือเก็บตกไปเรื่อยๆนะคะ เล่มที่ 1 เล่มที่ 2 อ่านตามไปค่ะเราจะได้มีเนื้อหาครบถ้วนทุกหัวข้อ เราต้องเริ่มแบบนี้ก่อนนะคะ คราวนี้เราลองมาทำโจทย์นะคะมันจะมีอยู่3 part ในส่วนของวิชาทางการแพทย์นะคะมี3 part part แรกเราก็ทำโจทย์ยังไม่ต้องจับเวลาทำโจทย์ตรวจคำตอบแล้วก็รวบรวมคะแนนดูว่าได้คะแนนเท่าไหร่ มัน part หนึ่งก็คือเต็ม100เราเกิน 50% ไหมนะคะก็เช็คจากเกิน 50% แล้วก็มาดูข้อผิดพลาดเราผิดข้อไหน อ่านเฉลยละเอียดด้วยนะคะ ผิดเรื่องอะไรนะคะแล้วก็อ่านหนังสืออ่านชีตเพิ่มเติมด้วยตรงนี้จะเน้นมากเลยนะมันจะช่วยทำให้เราอ่ะ เก็บรายละเอียดได้เยอะขึ้นในจุดที่เรา พลาด ในจุดที่เราไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ไปทำ part ที่2ต่อนะคะก็ทำแบบเดิมอีก ทำโจทย์เวลายังไม่ต้องจับนะคะแล้วก็ตรวจหาคำตอบรวบรวมคะแนน แล้วก็อ่านเฉลยนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าต้องดูเฉลยละเอียดด้วย แล้วยังต้องมาอ่านหนังสือในชีตเรียนหนังสือเรียนเพิ่มเติมอีกนะประมาณเอาแค่เล่มที่1เล่มที่2ก่อนอย่าเพิ่งกระจายไปเยอะ ยังเป็นหัวข้อเดิมเรื่องเดิมนะคะเราเก็บทีละจุดแบบนี้นะคะ ทำชุดที่2ทำ part ที่2เสร็จแล้วก็มาทำ part ที่3ก็เหมือนเดิมทำโจทย์ยังไม่ต้องจับเวลาตรวจคำตอบรวมคะแนน ก็อ่านเฉลยแล้วก็มาดูเฉลยละเอียดอีกทีนึง อ่านให้เข้าใจนะคะตรงเฉลยละเอียดมันจะช่วยได้เยอะนะคะแล้วก็มาอ่านหนังสือเล่มอื่นอีกชีตเรียนหนังสือเรียนนะคะ อ่านตามในหัวข้อเดิมเก็บเติมเต็มไปอีกเพราะว่ามันจะอธิบายละเอียดขึ้นอธิบายเยอะขึ้นเราก็จะได้เข้าใจค่ะเข้าใจมากขึ้นนั่นเอง ก็ทำครบ3 part แล้ว คราวนี้เมื่อเราทำครบ3 part แล้วนะคะทำโจทย์ตรวจคำตอบรวมคะแนนอ่านเฉลยละเอียดอ่าน เนื้อหาคราวนี้ทำอะไรต่อ ก็คือเอาคะแนนมารวมกันดูซิว่าตอนนี้เราได้เท่าไหร่เราเพิ่งเริ่มสตาร์ทใช่ไหมคะเราเพิ่งจะอยากรู้ว่าตอนนี้เราเรียนมาเนี่ยเรามีคะแนนอยู่เท่าไหร่เราก็เพิ่งจะมาเริ่มเราก็อยากจะเห็นคะแนนว่าเราได้เท่าไหร่ part ที่1คะแนนเต็ม100เราได้เท่าไหร่ จดไว้ part ที่2เต็ม100เราได้เท่าไหร่นะจด บันทึกรวบรวม part ที่3เต็ม100เราได้เท่าไหร่นะคะก็รวมกัน ปุ๊บ3ชุด ได้เท่าไหร่นั่นคือคะแนนของเราแรกๆอาจจะประมาณเท่าไหร่คะเต็ม300เราได้ถึง150ไหมครึ่งหนึ่งอ่ะ 15% ถึงไหมคะ ประมาณคาบเส้น 14-15% โดยประมาณนั้นแรกๆอาจจะคะแนนยังไม่ดีนะคะเดี๋ยวหลังๆชุดหลังๆคะแนนมันจะดีขึ้นเพราะว่าเราจะต้องทำแบบนี้อีกหลายรอบเราก็จะได้เติมเต็มในจุดที่เราทำพลาดเติมเต็มในจุดที่เราผิด แล้วก็อ่านแล้วก็ได้เยอะขึ้นใช่ไหมคะ เราได้ทำชุดแรกไปแล้วคราวนี้ลองไปรอบที่2ใช่ไหมคะรอบที่2ก็ทำแบบเดิมอีก อันนี้อาจจะเว้นสักสัปดาห์ก่อนเพราะว่าให้เรามีเวลาได้อ่านหนังสือเก็บตกรายละเอียดให้มีเวลาเยอะขึ้นในช่วงแรกๆนะคะเพราะว่าเราต้องอ่านเยอะขึ้นนั่นเองมันอาจจะผิดหลายข้อเราก็ต้องอ่านหลายๆข้อหลายๆหัวข้อ พอมาถัดมาอีกสักสัปดาห์หนึ่งก็มาทำแบบเดิมอีกเหมือนกับเรามีความรู้เยอะขึ้นแน่นขึ้นละเราก็มาทำโจทย์อีกนะคะทำโจทย์ยังไม่ต้องจับเวลานะคะช่วงแรกๆเรา เอาโจทย์ให้ อ่านโจทย์ให้วิเคราะห์โจทย์ให้แม่นก่อนนะคะให้แน่นเนื้อหาก่อนทำโจทย์แล้วก็ตรวจคะแนนรวบรวมคะแนนนะคะ คะแนนแต่ละ part เต็ม100นะคะ แล้วก็มาอ่านเฉลยนะคะข้อผิดพลาดแล้วก็อย่าลืมว่าต้องเฉลยละเอียดด้วยสำคัญมากแล้วก็อ่านชีตหนังสือเรียนนะคะ เล่ม1เล่ม2มีกี่ชีตเอามาอ่านช่วงนี้ประมาณสัก1ชีต2ชีตเล่มหนึ่ง อ่านเอาแบบที่เราเรียนธรรมดาของเราก่อนให้มันแน่นก่อนนะคะ เดี๋ยวรอบที่3ค่อยเติมเต็มอีกทีนี้เราอ่านเติมเต็มอาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยเพราะแรกๆคือมันจะมีผิดหลายข้อมันจะมีผิดเยอะหลายหัวข้อเราก็จะต้องอ่านเยอะใช่ไหมคะก็ ค่อยๆอ่านไปนะคะอ่านด้วยความเข้าใจนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ชุดที่1ชุดที่2ทำแบบเดิมนะคะชุดที่3ต่อไปชุดที่3ก็ทำแบบเดิม อาจจะเว้นเวลาวันหนึ่ง2วันอะไรประมาณนั้นช่วงนี้นะคะยัง ให้เวลากับการอ่านอยู่ เราต้องเก็บเนื้อหาละเอียดเยอะขึ้นที่ขาดไปข้อไหนทำยากข้อไหนไม่ได้ต้องอ่านเติมเต็มอีกเยอะ ชุดที่3อะไรนะ part ที่3นะคะก็ทำโจทย์นะคะเวลายังไม่ต้องจับ แล้วก็ตรวจหาคำตอบแล้วก็รวมคะแนน แล้วก็อ่านเฉลยนะคะแล้วก็มาอ่านเฉลยละเอียดนะคะอันนี้เน้นว่าต้องอ่านให้เข้าใจนะคะ แล้วก็มาอ่านจากชีตหนังสือเล่ม1เล่ม2หนังสือที่เราเรียนนะคะ ผิดหัวข้อไหนอ่านหัวข้อนั้นก่อนอย่าเพิ่งแตกหัวข้อไปไกลนะคะเอาหัวข้อเดิมเรื่องเดิมแต่ว่าใช้หนังสือหลายๆเล่มใช่ไหมคะเอาประมาณเล่ม1เล่ม2ชีตเรียนประมาณนี้ก่อนเอาน้อยๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแน่นขึ้นแล้วมันจะ มีที่กระจายของมันออกไปเราเก็บทีละจุด พอเราทำชุดที่3เรียบร้อยแล้ว เราก็ลองมาดูซิคะแนนครั้งที่2เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะก็เอาคะแนน part แรกบวก part 2ใช่ไหมคะบวก part 3 part แรกเต็ม100ได้เท่าไหร่จดไป part ที่2 100เต็มเราได้เท่าไหร่ part ที่3 100เต็มเราได้เท่าไหร่จดไปเสร็จแล้วรวมกันเหมือนเดิม ได้เท่าไหร่นะคะ คะแนนรวมของเรา คะแนนมันแรกๆอาจจะไม่ค่อยดีนะคะพอประมาณชุดที่4ที่5 3 4 5 6 คะแนนจะเริ่มดีขึ้น เพราะว่าเรามีการอ่านเติมเต็มในจุดที่เราผิด จุดไหนเราผิดจุดไหนเราไม่มั่นใจที่เราพลาดไป เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะเราทำแบบนี้ถ้าเรามีเวลาทำเยอะโอกาสที่เราจะเก็บ เติมเต็มในจุดที่เราไม่ได้ มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนี่ part ที่2ประมาณนี้ใช่ไหมคะว่าคะแนนเราก็เริ่มขยับแล้วนะ ได้150ประมาณคาบเส้นอะไรประมาณนั้น150เต็ม300ก็ลองทำอีกถัดมาอีกสักสัปดาห์หนึ่ง นะคะลองอีกสักสัปดาห์หนึ่งก็ทำอีกชุดที่1ทีนี้ลอง จับเวลาดู เริ่มใหม่อีก1ชุด3 part part ที่1ทำโจทย์อันนี้จับเวลาแต่ว่าจับเวลายังไม่ต้องให้เกิดความกดดันในการทำข้อสอบนะคะจับเวลาธรรมดาก่อนว่าเวลาธรรมดาเราทำเท่าไหร่จากปกติธรรมดาเนี่ย แล้วก็ตรวจคำตอบ รวมคะแนนดูได้เท่าไหร่แล้วก็อ่านเฉลย ละเอียด แล้วก็อ่านชีตอ่านหนังสือตามมาคะแนนเมื่อกี้อ่านเล่ม1ละตอนนี้เป็นเล่ม2แต่เล่ม3ก็ได้อ่านเล่ม1เล่ม2เล่ม3ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเรามีหนังสือเรามีชีตเรียนเราก็อ่านเติมไปในหัวข้อที่เราผิดพลาด หนังสือต่างๆเวลาเขาเขียนอธิบายอะไรเงี้ยมันจะให้ความรู้ให้เนื้อหา การอธิบายจะแตกต่างกันออกไปมันจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นหนังสือหลายๆเล่มพวกนี้ในเรื่องเดียวกันนะมันจะช่วยทำให้เราเข้าใจมากขึ้น เล่ม part แรกทำไปแล้วต่อไปลองทำ part ที่2อีก นะทำเหมือนเดิมทำโจทย์คราวนี้ก็จับเวลาแบบธรรมดานะคะจับเวลาธรรมดาก่อนเราดูแบบธรรมดาตรวจคำตอบรวมคะแนน อ่านเฉลยแล้วก็อ่านเฉลยละเอียด แล้วก็อ่านหนังสือ ชีตเรียนหนังสือเล่ม1เล่ม2ไปแตะเล่ม3ซิหัวข้อเดิม เล่มเดิมเล่ม3อธิบายอะไรยังไงเราก็จะมีความรู้เพิ่มขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงจุดข้ออ่านเฉลยตรงนี้กับเฉลยตรงนี้ละเอียดแล้วก็เอาหนังสือมาอ่านเพิ่มเติมมันจะเป็นการเติมเต็มความรู้เรานะคะอันนี้มันจะช่วยได้เยอะค่ะ ต่อไปทำ part ที่3 part ที่3เป็นจริยธรรม part ที่3ทำโจทย์จับเวลาเหมือนเดิมจับเวลาธรรมดายังไม่ต้องเคร่งเครียดนะคะ ยังไม่ต้องกดดันอะไรทั้งสิ้นทำธรรมดาก่อน ตรวจคำตอบแล้วก็รวมคะแนนอ่านเฉลยผิดข้อไหนก็อ่านเฉลยข้อนั้นแล้วก็มาอ่านเฉลยละเอียด เพราะว่าเวลาเขา ทำโจทย์ทำข้อสอบในหนังสือมันจะมีเฉลยละเอียดแยกอยู่จาก เฉลยธรรมดา แล้วก็มาอ่านรายละเอียดว่า ข้อละเอียดที่เราผิดพลาดนั้นมันตอบอะไรทำไมเพราะอะไรเขาก็จะมีบอก แล้วก็หาหนังสืออ่านเล่มที่1เล่มที่2เล่มที่3ตามมานะคะแต่ว่าจะพยายามให้เป็นหัวข้อเดิมอยู่นะคะเก็บทีละน้อยมันจะได้แน่นๆเมื่อเราทำครบทั้ง3 part เรียบร้อยแล้วเราได้มาอีก1ชุดแล้วนะคะชุดนี้เราเริ่มมีการจับเวลาละเราก็จะเห็นผลละ เมื่อกี้ทำอะไรบ้างนะคะ part แรก1 2 3เนี่ยทำโจทย์จับเวลาละตรวจคำตอบรวบรวมคะแนน แต่ละ part เต็ม100คะแนน3 part 300เราจะเห็นคะแนนแล้วนะคะ อ่านเฉลยละเอียดข้อผิดพลาดเราผิดตรงไหนอ่านเนื้อหาเฉพาะจุดข้อที่เราผิดพลาดเหมือนกันแต่ว่าเป็นเนื้อหาเดิมก็อ่านขยายเนื้อหาให้มันเยอะขึ้นมานั่นเองแต่ว่าเราใช้เล่มที่2เล่มที่3เราอ่านหนังสือเพิ่มเติม เพราะว่าหนังสือหนึ่งเล่มหรือครูสอนในชีตหัวข้อนั้นมันอาจจะยังไม่ครบถ้วนรายละเอียดอาจจะยังไม่เยอะเรายังไม่เข้าใจอะไรประมาณนั้นเราก็ต้องไปเติมนะคะจากเล่มอื่นๆมันก็จะช่วยเราได้ค่ะช่วยได้จริงๆนะคะตรงนี้ คราวนี้เราก็จะเห็นคะแนนของเราละ part ที่1คะแนนเต็ม100เราได้เท่าไหร่นะคะ เพื่อรวบรวมคะแนน part ที่2คะแนนเต็ม100เราได้เท่าไหร่ part ที่3คะแนนเต็ม100เราได้เท่าไหร่เรารวบรวมคะแนนของเรา3 part นี้นะคะ300คะแนน300คะแนนคือตัดเป็น 30% เราได้เท่าไหร่นะคะเราก็จะเห็นละกระดึบขึ้นบ้างแล้วนะคะ15ก็เป็น16อะไร160จากเต็ม300ได้ 16% ประมาณเพราะว่าถ้าเรายิ่งทำยิ่งเยอะ คะแนนเราจะขยับขึ้น ถึงแม้จะไม่ทำไม่ขึ้นมันก็ลงไม่มากมันอาจจะเท่าเดิมหรือลงก็นิดหน่อยนะคะเพราะว่าเรามีการอ่านเติมเต็มอยู่ตลอด ทำรอบจับเวลาไปแล้วคราวนี้ก็ลองทำแบบนี้อีกสัก2ชุดหรือ3ชุดก็เว้นเวลา part หนึ่งก็อาจจะสักวันหนึ่งหรือ part หนึ่งก็อาจจะสัก 2-3 ชั่วโมงแล้วแต่ part หนึ่งก็อาจจะให้เวลาอีก 2-3 ชั่วโมงแต่เวลาจับเวลาก็อาจจะให้อยู่ในเวลาคือ1ชั่วโมง แต่ว่าเรามีเวลาให้กับ part นั้นอะ รวมทั้งอ่านเฉลยอ่านหนังสือเติมเต็มนะคะก็ให้เวลาเขาอีกนิดหนึ่งสักชั่วโมง2ชั่วโมงก็แล้วแต่เราจะมีเวลาแค่ไหนนะคะก็คือให้เวลาเขาในการอ่านหนังสือเติมเต็มนั่นเองเราก็จะได้เยอะขึ้นเนื้อหาแน่นขึ้น ตอนนี้พอเราทำแบบนี้เรื่อยๆนะคะมีการจับเวลามีการตรวจคำตอบอ่านเฉลยละเอียดอ่านเฉลย แล้วก็อ่านหนังสือเก็บจุดต่างๆที่เราพลาด มันก็จะทำให้เรามี เนื้อหาเยอะขึ้นแน่นขึ้น มีเนื้อหาที่กว้างขึ้นแล้วเราก็เข้าใจมากขึ้น คะแนนเราก็ต้องออกใช่ไหมคะแนนมันก็ต้องพุ่งออกไปทีละนิดทีละนิดแล้วล่ะ ทีนี้พอรอบหลังๆละเราก็จะต้องใช้วิธีการจับเวลานะคะ เราได้มีการอ่านเนื้อหาเติมมาตลอดอยู่แล้วนะคะ ต่อมาใกล้จะถึงเวลาสอบละเหลืออีก2สัปดาห์สุดท้าย3สัปดาห์สุดท้ายเราก็ต้องทำโจทย์แล้วก็จับเวลาแบบจริงจังละ เพราะเรารู้แล้วว่าปกติเราได้เท่าไหร่คราวนี้เวลาจริงจังเหมือนลงสนามจริงเราได้เท่าไหร่คราวนี้จะมีเวลาเข้ามากดดันนะคะ ทำข้อสอบจับเวลา เสร็จแล้วตรวจคำตอบอันนี้อาจถ้ามีผู้ปกครองหรือมี พี่มีน้องมีใคร แม่มีใครที่มาช่วยตรวจหาคะแนนให้ก็จะดีนะคะน้องเขาจะได้มีเวลาไปอ่านรายละเอียดจุดอื่นเติมเต็มได้อีกนะคะเขาก็จะได้ลดเวลาการตรวจตรงนี้แล้วค่อยแจ้งผลคะแนนตามที่หลังนะคะถ้ามีผู้ช่วย ตรวจคำตอบหาคะแนนแล้วก็อ่านเฉลยละเอียด แล้วก็ไปหาชีตไปหาหนังสืออ่านเพิ่มเติมในจุดเดิมหัวข้อเดิมนะคะแต่ว่าอ่านแน่นขึ้นเยอะขึ้น ไม่มั่นใจตรงไหนอ่านเติมเข้าไปอีกนะกดลงไปนะใส่ลงไปอัดแน่นเข้าไปอีก ประมาณนั้นก็ทำแบบนี้ชุดที่2ก็เหมือนกันนะคะเมื่อกี้ทำ part ที่1ไปแล้ว part ที่2ทำเหมือนกัน part ที่3ทำเหมือนกันนะคะเสร็จแล้วก็ลองคำนวณคะแนนนะคะ part 1ได้เท่าไหร่ part 2ได้เท่าไหร่ part 3ได้เท่าไหร่ คำนวณคะแนน ชุดที่มีการจับเวลาเนี่ยมีการกดดันเวลาเข้าไปเนี่ยเราได้เท่าไหร่นะ มันก็จะ ประมาณเดิมหรือไม่ก็ดีกว่าเดิมเพราะว่าถ้าจับเวลาอยู่บ้านนะมันยังปกติอยู่ยังไม่มีการตื่นเต้นนะคะยังเฉยๆเพราะมันเคยสอบอยู่ที่บ้านอยู่แล้วมันเคยทำแต่ว่านั่นก็คือให้รู้ว่ามันมีขบวนการนี้อยู่นะคะพอถึงเวลาจริงอาจจะมีความรู้สึกร้อนๆหนาวๆกดดันอะไรก็แล้วแต่นั่นก็คือของจริงแล้วแต่ก็จะไม่มาก เรารู้คะแนนแล้วนะคะนี้จาก300เราได้160 170ได้ 16% หรือไม่ก็ตีเป็น 17% มันต้องดีขึ้น มั่นใจเพราะว่าอย่างพี่ก็เคยทำมาไงคะถึงพูดได้เต็มปากว่าคะแนนมันจะดีขึ้นนะคะ คะแนนดีขึ้นแน่ๆรอบต่อไป พอเวลากระชั้นชิดเข้ามาละเหลืออีกแค่ประมาณ10วันประมาณนั้นเวลาน้อยแล้วนะคันนี้เราอ่านเติมเต็มมาก็เยอะแล้วใช่ไหมคะเราลองมาจับเวลาจริงๆคันนี้เหมือนลงสนามสอบจริงนะคะ ก็ใช้ เหมือนสอบจริง จัดข้อสอบเหมือนเอาเป็นหนังสือนะหนังสือที่เป็นข้อสอบเก่าปี 2560 ปี 61 ปี 62 ก็ไล่มาปี 63 ปี 64 ถ้าเราทำแล้ว คะแนนเราอยู่ในระดับเขาหรือว่าอยู่พอกับเขานั่นก็คือมันทำให้เรามั่นใจขึ้นว่าเราไปทำข้อสอบแล้วเราทำได้ อันนี้เราอีกรอบรอบสุดท้ายอ่ะก่อนลงสนาม ก่อนจะไปสอบจริงรอบสุดท้ายทำโจทย์ จับเวลาจริงนะคะตรวจหาคำตอบรวบรวมคะแนนถ้ามีผู้ช่วยมาเป็นผู้ช่วยให้หน่อย ผู้ปกครอง แล้วก็อ่านเฉลยนะอ่านเฉลยธรรมดาไม่พอต้องมีเฉลยละเอียดด้วยค่อยๆอ่านทำความเข้าใจนะคะแล้วก็มาอ่านชีตอ่านหนังสือเก็บตกตามเข้าไปอีกอ่านเล่มที่3เล่มที่4ตามเข้าไปอีกนะคะก็คือเก็บทุก หัวข้อที่เราผิดเพราะฉะนั้นหลังๆข้อที่เราผิดมันก็จะมีน้อยลง การอ่านของเรามันก็จะเร็วขึ้นละหัวข้อที่เหลืออยู่ที่เราพลาดอยู่มันก็จะมีน้อยลงใช่ไหมการอ่านของเราเราก็จะได้ เยอะขึ้นเนื้อหาเราก็จะเก็บได้เยอะขึ้น รวมคะแนนนะคะพอเราทำแบบนี้แล้วครบทั้ง3 part แล้วเราก็รวมคะแนน part 1 part 2 part 3นะคะได้คะแนนออกมาแล้วอันนี้คือเราทำแบบเหมือนสอบจริงแล้วจับเวลาจริงแล้วนะคะ รวมคะแนนนั่นก็คือคะแนนที่เราได้ ทีนี้คะแนนออกมาเราพอใจหรือยังนะคะดีไหมได้ 17% 18% ต้องการจะ 19 20 คะแนนโดยเฉลี่ยแต่ละปีก็จะแตกต่างกันออกไปเฉลี่ยก็ประมาณ 15 16 17 นะคะโดยประมาณก็คืออยู่ 15 กับ 16 บางปีดีหน่อยก็ 17 ถ้าข้อสอบมันง่ายแต่โดยส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ 15 กับ 16 14 15 16 อะไรประมาณนี้เราทำขอให้อยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยหรือต้องเลยขึ้นไปนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วคนเก่งคะแนนจะอยู่ที่ประมาณ 20 21 22 23 ท็อปสูงสุดแต่ละปีจะอยู่ที่ 24 กับ 25 26 บางปีมี 23 เพราะฉะนั้นอันนี้ก็แล้วแต่ว่าข้อสอบปีนั้นน่ะมันยากมันง่ายนะคะแต่ขอให้อยู่ประมาณถ้า 20 ได้ถือว่าเก่งสุดยอดแล้วล่ะค่ะ 19 20 21 ถือว่าเป็นคนเก่ง ก็ลองทำแบบนี้นะคะทำเหมือนลงสนามสอบจริงอันนี้ตัวอย่างของคนเก่งประมาณนะว่าคนเก่งก็ทำไว้แบบนี้นะ300 คะแนนเนี่ย เขา3 part เขาทำได้200นะ part ที่1 part ที่2 part ที่3 part ไหนที่เป็นตัวง่ายก็คืออย่าลืมว่าเป็น part ภาษาไทยนะคะภาษาไทยเนี่ยพยายามทำให้ได้เยอะที่สุดเป็น part ที่ง่ายคะแนนเฉลี่ยทุกปีจะออกมาดีกัน ประมาณแบบได้ 80-90% 100% นะคะอยู่ในเกณฑ์อยู่ข้างบนน่ะนะคะ ตัวที่ยากก็คืออาจจะเป็น part เกี่ยวกับเชาวน์นะคะ อันนี้คะแนนตัวอย่างของคนเก่งจะอยู่ที่ตรงนี้200จากเต็ม300คะแนนนะคะก็คิดเป็น 20% จาก 30% ถ้าน้องได้18ใช่ไหมคะ18หรือ19อ่ะ18ถ้าได้18ก็คือน้องได้180จากเต็ม300ตีออกเป็น 18% ก็โอเคก็ถือว่าเก่งแล้วนะคะกว่าจะถึงวันสอบเราก็คงได้อ่านหนังสือคะแนนก็คงจะพุ่งออกไปได้อีกนะคะ นี่คือ 30% เราได้เท่านี้ อีก 70% มาจากไหนก็คือต้องไปสนามถัดไปก็คือ 70% จะเป็นสนามวิชาสามัญนั่นเอง ทีนี้กว่าจะถึงวันสอบของเรานะคะเราก็มีการอ่านหนังสือเติมเต็มไปได้ เราก็จะได้คะแนนขึ้นมาอีก ก็จาก 18 ก็ 19 20 ก็อาจจะเป็นไปได้อีกนะหากคะแนนที่เราทำได้ออกมาเนี่ยเราบอกว่าเอ้ยคะแนนยังไม่ดีนะคะแนนยังน้อยอยู่ ก็ให้ไปฝึกทำโจทย์ แล้วก็ตรวจคำตอบ แล้วก็ไปอ่านเฉลยอ่านรายละเอียดในเรื่องที่ผิดในข้อที่ผิดจากหนังสือเล่มต่างๆ จากสำนักพิมพ์ต่างๆนะคะสำนักแต่ละสำนักพิมพ์มันก็จะแตกต่างกันอธิบาย แต่ละคนก็อธิบายแตกต่างเพิ่มเติมกันไปนะคะ เราก็เข้าใจมากขึ้นนั่นเอง เราก็จะวนทำแบบนี้ทำโจทย์ตรวจรวบรวมคะแนนทำ part 1 part 2 part 3ดูคะแนนว่าเต็ม300ได้เท่าไหร่นะก็ทำไปจนกว่าที่เราจะคะแนนดีขึ้น เพราะว่าคะแนนมันต้องดีขึ้น เรามีการอ่านเติมเต็ม เรามีการเก็บตกอยู่ตลอด ฉะนั้นคะแนนเราก็จะขยับขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่คือขบวนการที่เหมือนลงสนามสอบจริงๆ ก็ที่เราพูดไป ทำโจทย์ ตรวจคำตอบรวมคะแนนดูซิเกิน 50% ไหม ถ้าเต็ม 100% เนี่ย เราได้เท่าไหร่เกิน 50 60 70 ให้อยู่ประมาณนั้น อ่านเฉลยอ่านเฉลยละเอียด แล้วก็อ่านหนังสือเพิ่มเติม จุดไหนที่เราคิดว่าเราพลาดบ่อย จุดที่เราไม่เข้าใจที่มันยังค้างคาใจอยู่ อ่าน เล่มที่3เล่มที่4เก็บมาอ่านได้เลยช่วงที่เรารอลงสนามสอบนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมสอบไหม ถ้ายังไม่พร้อมก็กลับไปขบวนการเดิมอีก กลับไปอ่าน ถ้าใครบอกว่าถ้าทำโจทย์เนี่ยมันช้า มันเสียเวลา บางคนนะ ที่เขายังเนื้อหายังไม่แน่น ก็จะต้องลดการทำโจทย์ไป แล้วก็ไปใช้วิธีการ อ่านรายละเอียดตรงนี้เลย อ่านเฉลยคำตอบ อ่านเนื้อหาละเอียดเล่มที่1 2 3แต่มันจะเนื้อหามันจะกระจายมันจะกว้าง ถ้าเราไม่ได้มีการทดสอบ เพราะเราจะไม่รู้ว่าเรา ไม่ได้เรื่องไหน เราพลาดเรื่องไหน แต่ถ้าเราทำโจทย์ทำข้อสอบ เราจะรู้ว่าเราพลาดตรงไหนเรื่องอะไร บางทีเนื้อหาเดิมเราเข้าใจแต่เราไปบกพร่องตรงที่โจทย์ เราวิเคราะห์โจทย์ไม่ออก มันก็มีส่วนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นโจทย์มันจะมีส่วนช่วยให้เราเข้าใจว่าเราจะทำโจทย์ยังไง ถ้าเจอโจทย์อย่างนี้เราจะทำยังไง ถ้ามาแนวนี้แนวนี้เราจะแก้ไขด้วยวิธีไหน เพราะฉะนั้นโจทย์มันจะทำให้เราฝึกคิดได้ นอกจากที่เราจะเข้าใจเนื้อหาแล้วนะคะ เราก็ใช้วิธีตามที่เราถนัดเลยค่ะ เพราะเวลากระชั้นชิด อ่านเติมเต็มแล้วก็ไปทำโจทย์ วัดผลประเมินผลนะคะ จนถึงใกล้กับวันสุดท้ายเราค่อยพัก ใช่ไหมคะ หรือใครจะพักก่อนก็ได้ พอได้คะแนนถึงระดับที่เราพอใจแล้วเราก็พักเลยเตรียมตัวสอบดีกว่าที่เราจะไป error ในวันสอบนะคะ ไปทำให้เกิดผลเสียหายใน ระบบขบวนการในการคิด มันก็จะมีผลเสียกับการสอบ อันนี้เราต้องรู้ตัวของเราอยู่แล้วว่าเราจะพักเมื่อไหร่ตอนไหนนะคะ เราก็ทำแบบเนี้ยผ่านขบวนการ ผ่านกระบวนการทำโจทย์ตรวจคำตอบรวมคะแนนดูคะแนนว่าเกิน 50% ไหมนะคะ แล้วก็มาอ่าน เฉลย แล้วก็มาอ่านหนังสือชีตเรียนหนังสือต่างๆในหัวข้อที่เราผิดพลาดพยายามเก็บข้อที่เราผิดพลาดให้ได้เยอะที่สุดมันก็จะอัดแน่นไปทุกเรื่องทุกเรื่องทุกเรื่องมันก็จะเก็บไปเรื่อยๆจนกระทั่งพร้อมหรือยังพร้อมสอบหรือยัง ใช่เราพร้อมสอบแล้วก็ไปรอสอบได้เลยนะคะส่วนใครบอกว่าได้สัก16คะแนน 16% พอแล้วก็แล้วแต่เพราะว่าเรายังสามารถไปทำคะแนนจากวิชาสามัญได้อีกตรงนั้นจะ 70% ก็ไปทำตรงนั้นเติมเต็มได้อีกแต่ถ้าให้พี่แนะนำก็คงจะบอกว่าส่วนของวิชาเฉพาะทางการแพทย์เนี่ยง่ายเก็บคะแนนง่ายแถมไม่มีขั้นต่ำด้วยนะคะ ถ้า part ไหนมันยาก มันทำไม่ได้หรือทำได้น้อยมันเสียเวลามันกินเวลาเราก็ผ่าน skip ไปทำ part ที่2 part ที่3ได้ เพราะว่ามันไม่มีเกณฑ์ขั้นต่ำ เราค่อยเอา part ที่2มันเป็นวิชาอ่านวิชาดูโจทย์วิชา จริยธรรมทางการแพทย์ค่อยเอามาเติมเต็มในจุด part ที่เราไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะง่ายและแถมเปอร์เซ็นต์มันเยอะด้วยนะคะ 30% ก็เยอะ อันนี้ไม่มีขั้นต่ำ อันนี้เรามีความพร้อมถ้าพร้อมนะคะหรือใครที่ยังไม่พร้อมเราควรทำยังไงเมื่อถึงวันเวลาใกล้สอบแล้วนะคะเราก็รู้คะแนนสอบของเราแล้วแล้วก็เราวัดผลเรานะจาก3 part เนี่ย300คะแนนเราได้เท่าไหร่เราได้ประมาณ 18% 17% กว่าจะถึงวันสอบอีก5วันอีก7วันอีก3วันเราก็อ่านสบายๆได้อีก เราสามารถรู้คะแนนของเราเนี่ยแบบคร่าวๆละเรามีอยู่ในมือละนะคะ ไม่ต้องกลัวหลงทางแล้ว ก็ไม่ต้องเคร่งเครียดแล้วพักผ่อน ทบทวนเบาๆนะคะอ่านแบบสบายๆพอเรานิ่งๆนะคะสมองเรานิ่งเราค่อยๆทวนแล้วค่อยคิดเราก็จะรู้ตัวเองแล้วว่าเราอะยังไม่ค่อยมั่นใจตรงไหนเรื่องไหนเราที่ยังพลาดบ่อยๆที่เรายังไม่มั่นใจเวลาเรานึกเวลาเราคิดเราก็จะรู้สึกเองว่าตรงนั้นเราไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้เราไม่มั่นใจมันก็จะให้ความรู้สึกว่า เราต้องอ่านเติมเต็มอีกนิดหน่อย มันก็จะช่วยให้เราได้เพราะฉะนั้นสถานการณ์เวลามันก็จะช่วยให้เราทบทวนได้นะคะ แล้วเราก็จะสู้ไปทุกสถานการณ์คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าปีของน้องเนี่ยเจอข้อสอบง่ายหรือข้อสอบยาก ถ้าเจอข้อสอบง่ายคะแนนที่เราทำได้ 18% เนี่ย แล้วมีการอ่านเติมเต็มไปเรื่อยๆกว่าจะถึงวันสอบคะแนนน้องจะขยับขึ้นคะแนนจะพุ่งแต่ถ้าน้องบอกว่า ข้อสอบเนี่ยไปเจอปีของน้องข้อสอบยาก นะข้อสอบมันผิดแปลกไปจากเดิมไม่เคยเจอแนวข้อสอบเก่าๆมามันไม่มีนะคะ คะแนนเราก็จะลดลงไป แต่ก็จะไม่ไกลจากเดิมมากนะคะ เพราะว่าข้อง่ายๆ ข้อที่มันคล้ายของเดิมมันก็จะมีอยู่เยอะ ข้อที่ยากข้อที่แปลกมามันก็จะขยับเป็นข้อยาก เพราะข้อสอบมันจะมีระดับของความง่ายปานกลางยากแล้วก็ยากมากเขามีระดับของเขานะคะ นั่นก็คือคะแนนที่น้องจะทำได้ เพราะฉะนั้นเรามีคะแนนอยู่ในมือแล้วคร่าวๆนะคะ ก็จะได้รู้ว่าคะแนนที่เราจะได้มามันก็จะไม่ไกลจากเดิมมากนัก แล้วเราก็ไปรอการสอบสนามถัดไป ถ้าคะแนนตรงนี้ทำได้ไม่ค่อยดี เรายังมีอีกสนามแก้ตัวนะคะ อีก 70% ที่สนามวิชาสามัญ แต่ถ้าใครทำตรงนี้ได้ 30% ในส่วนของวิชาเฉพาะทางการแพทย์ สัก 19 20 21 มันจะช่วยได้เยอะค่ะ ก็ถึงเวลาใกล้สอบนะคะ ก็พักผ่อนเตรียมอุปกรณ์ ก่อนที่ใช้ในการสอบ ลองทบทวนนะคะ มีเวลา ค่อยๆคิดทบทวนไปว่าต้องทำอะไรยังไงขาดตรงไหน นึกได้ก็ไปเติม พลาดตรงไหนนึกได้ก็ไปอ่านเติมนะคะ แล้วก็รอเวลาสอบรอวันสอบ มันก็จะช่วยน้องผ่านตรงนี้ไปได้ด้วยดี ตรงสุดท้ายแล้วขอให้น้องๆช่วยกดปุ่ม Subscribe นะคะ กดปุ่มไลค์ กดปุ่มแชร์ ขอให้น้องๆโชคดีกันทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ